สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูยากันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าตรงหน้าของครูยามีอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ ขวดน้ำพลาสติกนั่นเอง วันนี้ครูยาจะมาชวนเด็กๆประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปทำ เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ หนึ่ง กระดาษสี สอง ขวดน้ำพลาสติก สาม มีดคัตเตอร์ สี่ กรรไกร ห้า ปากกาเมจิก และสุดท้ายก็คือกาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ ครูยาจะนำกระดาษสีน้ำตาลที่ครูยาเตรียมไว้นะคะ มาตัดค่ะ ให้เป็นในส่วนของลำตัวค่ะ ตัดไปเลยนะคะเด็กๆ ได้แล้วนะคะ จากนั้น ครูยาจะเตรียมกาวที่เราเตรียมไว้นะคะ มาทากาวเลยค่ะ ทาไปเลยนะคะ ต่อไปนำขวดน้ำพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะ มาติดกับกระดาษสี อ่า มันเหลือตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นเราก็ตัดทิ้งนะคะ อ่า ตัดไปเลย ต่อไปเราก็มาทากาวต่อนะ เพื่อปิดในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็กดให้สนิทนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะในส่วนของลำตัว จากนั้นครูยาจะทำหูค่ะ เรามาทำในส่วนของหูต่อนะคะเด็กๆ ครูยาจะพับกระดาษลงแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วเราก็มาตัดในส่วนของหูค่ะ อืม ตัดไปเลยค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ สองชิ้น หู ต่อไปเรามาติดกาวกันเลยค่ะ มาติดนะคะเด็กๆ อีกข้างหนึ่งนะคะ อืม ได้แล้วนะคะเด็กๆ ส่วนของหู ต่อไป เรามาทำในส่วนของตาค่ะ ครูยาจะนำปากกาเมจิกค่ะ มาวาดตากันค่ะ วาดไปเลยนะคะ ตามีสองข้าง อ่า ได้แล้วนะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็มาทำในส่วนของจมูกค่ะ ครูยาก็จะตัดกระดาษเหมือนเดิมนะคะ เรามาทำในส่วนของจมูกค่ะ ตัดเป็นทรงกลมค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ แล้วก็ทากาวเหมือนเดิมนะคะ อืม แล้วก็แปะที่จมูก อีกข้างหนึ่งนะคะ อืม ติดไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปครูยาจะทำในส่วนของหางนะคะ อ่า เราตัดกระดาษไปเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นเด็กๆมาม้วนแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันเป็นมิติหน่อยนะคะ อ่า ม้วน ม้วนแบบนี้นะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ แล้วก็ทากาวเหมือนเดิมค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ อ่า กระปุกออมสินของครูยาค่ะ จากนั้นครูยาก็จะมาเจาะรูนะคะ โดยการใช้คัตเตอร์ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคัตเตอร์นี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะคะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ อ่า ขั้นตอนการกรีดก็คือ กดไปเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ ครูยาเจาะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆพอเดาได้ไหมคะว่าครูยาทำเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ รูปหมีนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆสามารถทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลย เด็กๆคะ เด็กๆสามารถหยอดเหรียญ หยอดแบงก์ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกระปุกออมสินหมีน้อยของครูยา เด็กๆสามารถทำที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วส่งให้ครูยาดูด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับครูยาในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ